ก็จะเป็นแบรนด์เรียกว่ามีทั้งแบบว่าอาาคตอาจจะมีผู้สแตนดด้วยแต่ตอนนี้ก็อาจจะมีในเรื่องของแบบอาหารเสริมต่งางๆครับผมซึ่งวันนี้ก็เปิดตัวเป็นฝ่ายท็อกซี่ครับซึ่งท็อกซ <c oughs> ี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของดีท็อกเองในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองครับผมซึ่งก็จะมีอยู่ทั้งหมด3สูตรครับผมตามสีเลยในข้างๆนะครับผมทั้งนีม่มาก่อนเลยนี่ก็คือขมุชะนะครับผมเป็นฮันนี่เลมอนนะครับผมก็ได้ช่วยเหมือนกันในเรื่องของระบบย่อยอาหารเองใครที่รู้สึกว่าเออท้องอืด แล้วก็ในตัวต่อไปเดียอกาน,นี้เป็นกีวีนะครับผมฟุดมัน,นนะครับผมซึ่งตัวนี้ส่วนผสม,สมของเขานี่คือแบบว่าช่วยเหมือนกันใครที่รู้สึกมีปัญหาในเรื่องของาารูเจาะหันกันในเรื่องของเฟอร์นะครับผมก็ถ้ารู้สึกว่ามีปัญหาเนี่ย เขาช่วยได้เต็มเเลยนะครับผมราใช้องปลูกเองเขาก็สามารถช่วยได้ทำให้เราขับถ่ายดีขึ้นเองนะครับผมแล้วก็นี่เป็นสูตรสุดท้ายเลยนะครับผมนี่สูตรที่เป็นสีชมพูนะครับผมจะเป็นอาซีกนะครับผมอาซีกนะครับผมจริงๆตัวอาซีกตัวนี้เป็นเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่นะครับผมมาจากฝามซอลเลยนะนะครับผมซึ่งตรงนี้ใครรู้สึกว่ากังวลใจนะครับมีปัญหาเรื่องสารส่วนเองรู้สึกว่าฉันจะบวมน้ำบวมโซเดียมเวลาทานอาหารรู้สึกไม่มั่นใจนะครับใครที่อยาก เรียกว่าทานมากขึ้นในเรื่องของแบบว่าเฮ้ยกลัวว่าเกิดจะกิน้สโซเดียมจะทําให้เรารู้สึกอ้วกขึ้นอ้วนขึ้นอะไรเงี้ยครับผมตัวนี้แก้ไขปัญหามาครับประคอาด้วยส่วนผส,สมในการที่ช่วยเดรนน้ำนะครับผมนำให้เชื่อว่าชั่งสัดส,ส่วนนะครับผมแต่ทุกๆตัวเนี่ยช่วยดรนน้าอยู่แล้วครับแล้วก็ผสมวิตามินด้วยทางวิตามินซีเองวิตามินบีเองนะครับผมที่จะช่วยเรียกว่าบํารุงนะครับผมผิวพรรณเราด้วยนะครับผมเรียกว่าดีตั้งแต่นะครับผมระบบภายในสู่ระบบภายนอกเลยครับ ตัวที่เป็นาฟลอกซี่ใช่ไหมครับจริงๆนี่เรื่องไฟลอกซี่มาก่อนเป็นปัญหาส่วนตัวกับเพื่อนๆครับเรารู้สึกว่าเราเริ่มแก่ขึ้นครับเริ่มแก่ขึ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีเราเราเป็นคนกินเก่งครับเรารู้สึกว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพของช่องท้องเองแล้วก็ย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อเองท้องผูกมันเริ่มเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าใช่หยิบสิ่งเล็กๆเนี่ยครับมามาดูก่อนว่าเอ้ยเราอยากที่จะ เหมือนทำผลิตภัณฑ์ที่เราทานด้วยเราแก้ไขปัญหาเราด้วยเราลงวลืถึงอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วย<ๆ>ก็เลยเรื่องที่จะผลิตไฟท็อกซี่ที่เกี่ยวกับดีท็อกนะครับผมเกิดขึ้นมาก,ก่อนได้บอกตัวความดีท็อกเองเขามีเป็นในการผลิตเรียกว่าไฟเบอร์ที่ช่วยเรื่องของผลิตโรไบโอติกสูตรท,ท่าสูตรไบโอติกเองแล้วประมาณนี้ครับเป,เป้าหมายนะคะเป้าหมายจริงๆผมผมได้เ,เห็นถึงจริงๆ เกือบทุกช่วงวัยเลยนะครับที่เรารู้สึกว่าทุกช่วงวัยที่รู้สึกว่าเออเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบย่อยเองหรือบางคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าเราอยากจะเรียกว่าป้องกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยผมจริงๆเริ่มแบบว่ารู้สึกว่าเอยอยากลองทานอะไรเงี้ยก็สามารถลองทานได้เลยจะช่วยให้ระบบขับถ่ายเองดีขึ้นเพราะยิ่งเราขับถ่ายนะครับผมจริงๆทุกวัยนะปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นทุกวัยผมเห็นเด็กๆก็มีปัญหาเรื่องขับถ่ายลวเรื่องกับ้องปุกเอง้องอืดเอง้องเฟ้อเองหรือว่าในระบบย่อยเองก็สามารถทานได้ทุกวัยเลยครับ จริงๆตอนนี้เราวางขายครับอยู่ในช่องทางออนไลน์ครับแต่เดี๋ยวนาคพเราจะมีในเรื่องของคอนเทรดเองต่างรวมถึงนี่การตลาดแรกของเราครับพาน้องน้องมาจริงๆคนกันเองครับยออนเองครับบิลลี่เองเบฟเองมาเป็นพรีเซนเตอร์ครับเพราะว่าทั้งสองคนมีโอกาสได้ลองได้ร่วมแบบว่าเอดูสูตรต่างๆด้วยว่าเ้เขาชอบไม่ชอบอะไรยังไงในเรื่องของผลลัพธ์เองเรารู้สึกว่าเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเราครับเลยว่าจับมือกับน้องก้าวก้าวกันไปด้วยกันเนาะ อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกๆของน้องๆด้วยนะครับผมก็รู้สึกว่าเราจะพัฒนาไปเรื่อยๆครับโดยเรื่มถึงอนาคตอาจจะมีผลิตภัณฑ์มากมายของในเครือพีรามิดเองนะครับผมเกิดมาอีกเต็มไปหมดเลยซึ่งเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้เห็นกันครับว่าตัวพีรามิดจะมีสินค้าอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างแต่จะมีให้ทุกคนมาเรื่อยๆซึ่งก็จะเกิดจากการปัญหาของของพวกเราเองนะครับที่รู้สึกว่าอยากแก้ไขนะครับผมอาจจะเป็นทั้งอาหารเสริมเองครับอาจจะเป็นแบบลักษณะเป็นเป็นแบบนี้เองหรือว่า,าจ,จะเป็นในเรื่องของเครื่องสำอางเองนะครับผมแล้วเร็ ดีใจและตื่นเต้นมากๆเลยครับที่ได้ครับเซ้นแล้วก็ทำเป็นมิสเตให้มาเป็นครอบครัวแล้วเรารู้สึกว่าอย่างที่เซ้นบอกครับเราคือคนุ้นเคยกันที่เราอยู่มาแล้วก็ปัญหาอะไรต่างๆซึ่งมันคือปัญหาที่พวกเราได้เกียขึ้นจริงๆซึ่งก็ดีใจมาก,มากๆเลยที่เซ้นให้มาเป็นราเป็นเตอร,รแล้วก็บอังว่าทุกคนจะได้ลองแล้วก็วามสุขสุขภาพดีศษของมิสเตครับผมตอนแรกก็ได้ลองตัวผลิตภัณฑ์ แล้วเราก็รู้สึกว่าชอบด้วยครับผมเพราะว่ามันตอบโจทย์อะจริงๆเพราะว่าด้วยการที่แบบเราพักผ่อนเองมันไม่มันไม่เป็นเวลาแล้วมันส่งผลกับระบบขับถ่ายโดยตรงด้วยแล้วนี้ไอ้ตัวพีเรเนสนี้มันก็จะมีวิตามินหลายๆตัวเข้ามาช่วยด้วยมันนี้ก็ตื่นเต้นมากมาที่นี่แต่ขับมาเยอะมากจริงๆตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เชื่อว่าตื่นเต้นที่สั่นไปหมดสั่นไปหมดเลยพูดะที่คนเยอะขนาดนี้ัยงใช่ครับ ผมชอบดีวีครับผมเพราะว่าในตอนนั้นเราได้ดีโอกาสได้ลองตอนรับคำสอนครับมาได้ลองเสืออะไรเพราะว่าได้ทดลองรถค่าต่างๆเราชอบทีวีเพราะว่าผมมีปัญหาทางด้านเออ่ระบบกลับถ่าย จะบอกว่าเราเริ่มมีอายุมันก็ไม่ใช่คือมันมีปัญหาทุกคนคือผมมันเป็นคนชอบกินเยอะครับการการที่มีแบบว่าด้วยเบบของทานเขาเ่ียกเราขาเรียเราหรอครับแซวแซวโอเคซึ่งซึ่งผมรู้สึกว่าการที่โตขึ้นอยากกินเราดีจะทำให้ท้ำไส้ของพวกเราสะอาดแล้วก็มาส่งผลต่อด้านสุขภาพและต่างๆดีสุขภาพอะไรต่างๆแล้วก็ผมชอบลดทีวีมากๆเพราะว่ามันรู้สึกเพี่อภิษฎชอบดูมากเลย ทั้งที่คนมองข้ามเนาะคนจะรู้สึกว่ากินผลิตภัณฑ์ที่บำรุงผิวเลยแต่คุณลืมไปว่าผลิตภัณฑ์ที่นอกจากว่าคุณบำรุงผิวดีเนี่ยก่อนที่เขาจะรับสิ่งดีๆไปอ่ะข้างในเราต้องเรียกว่าพร้อมที่จะรับด้วยอะไรเงี้ยครับเรียกชอบตัวไหนลูกที่เรียกชอบตัวอะไรรับซีเบอร์รี่ครับผมกินเพลสด้วยมันต้อนใจเรายังไงรสชาติเลยอย่างหนึ่งแล้วก็สรรพคุณของมันเนี่ยก็คือช่วยในการคลายน้ำอ่ะแล้วอย่างแบบว่ากินโซเดียมเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้ดีเลยเพราะว่า ถ้าสมมติว่าโอ้โหมาทํางานแบบบวมบัวมาเนี่ยพราะเราสายบุกกระทะใช่เราสายบุกกระทะเรากินกันเยอะเรากินกันเยอะใช่ครับครับอย่างที่เชน่ห้แนะนำแบบคนทุกคนทุกทุกไปในแต่ละหลักยักษอายุอย่างวัยรุ่นต้องเป็นแบบรสชาติไหนยังไงครับพี่เชนจริงๆพูดตรงๆว่าได้ทั้งทั้งสามสูตรเลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากอยากลองก่อนอะไรคนแบบอยากลองก่อนมาลองตัวตัวฮันนี่เลมอนก็ได้ครับตัวคาบูชาเองเพราะว่าตัวนี้เอง มีรสชาติที่อร่อยครับแต่หลายคนที่รู้สึกว่าเอรสชาติเป็นยังไงชามานาวครับใครชอบกินชามานาลครับลองสูตรนี้ก่อนได้ครับก็เรารู้สึกว่าอยากแก,ก้ไขปัญหาในสูตรไหนก็<ม>สามารถใช้รทุกสูตรแต่จริงๆสามารถซื้อ3สูตรไปสามารถทานได้บนบนกันได้เหมือนกันนะครับ<ม>เพราะว่าแต่และอันเนี่ยเขามีส่วนผสมที่แตกต่างกันครับฉะนั้นในเรื่องของการบำรุงเองในเรื่องของการช่วยเนี่ยเขามีส่วนช่วยที่แตกต่างกาันฉะนั้นถ้าเราอยากจะเรียกว่าเสริมเติมใช่ไหมครับอยากให้ลองทั้ง3สูตรเลยนะครับสามารถทานบนกันได้ประณนัะ นี่เลยมีเป็นโปรโมชั่นครับเป็นแฟนซายยังไงบ้างต้องซื้อยังไงบ้างครับโอโ้โหนหนึ่ลงแพ็กนงครับเป็นราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบลลบาทรุ่นรับบัตรแฟนซายครับ ห้าสิบใบนะครับผมไม่หมดไม่หมดในในแบบ3แพ็คนะครับครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับมีร้อยห้าสิบใบรวมเป็นทั้งหมด200ร้อยใบเลยใช่ครับก็จะมีการแจกไพ่ให้น้องๆทั้งหมด200ร้อใบครับตามราคาที่ซื้อเลยว่าซื้อกี่แพ็คก็จะมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ที่จะลุ้นว่าเราจะได้หนึ่งในสองร้อยหรือเปล่าได้ประมาณนั้นครับหลายคนจับตามองเรื่องของปีนี้ลงทุนเยอะแล้วอย่างตัวนี้ครับพี่เต้ลงทุนไปขนาดไหนลูกอออหนักเหมือนกันครับเป็นไงก็อย่างที่ได้รู้ว่ารางสังหรณ์ไปก็ คือเราคุยกันครั้งที่แล้วคนนักแข่งร่วมใช่ไหมครับ,รบอันนี้รู้สึกเหมือนผมเริ่มบางาผมเริ่มบางนะฮะตอนนอลังสะหอนแบบใกล้ใกล้ปิดเนี่ยครับพอตัดต่อแล้วเสร็จแล้ว <c oughs> เออผมเริ่มบางละ <c oughs> เริ่มจากขาขึ้นมาพออันนี้เพิ่มเลือดเอาเลือดเ,เ,เอาคิวเลยครับดึงคิวออกประมาณนั้นหลักสิบกลางๆหรือว่ายังไงฮะประมาณนั้นครับประมาณนึงเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงแล้วกันเกือบถึงใช่ครับ ว่ารูสมว่าวัตถุดิบมันก็ต้องไปศึกษาต่างๆมันใช่ครับใช่ครับซึ่งเราก็อย่างอย่างตัวคอมบูชาเองอะไรคนเออชาคอมบูชาอะไรเงี้ยส่วนผสมให้เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยตัวกีวีเองรู้อยู่แล้วว่ามันมีส่วนผสมของอะไรแล้วก็ในตัวไฟเบอร์ต่างๆซึ่งไฟเบอร์เองครับอันนี้เป็นแบบเรียกว่าเป็นไฟเบอร์ตัวแรกๆที่แบบว่าได้รับจดออยอนได้วยนะนะผมนำเข้าจากต่างประเทศเองอาไรชิ้นเองที่มาจากต่างประเทศเรารู้สึกว่าอยากให้เป็นของที่ดีที่สุดให้กับทุกคนประมาณนี้ครับนอกจากจะแบบ ตัวเองทานเองแล้วอยากให้คุณเรารักนด้วยใช่ครับเห็นพี่บิลลี่บอกบทของอื่นบ่อยแล้วเขาทำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยรอเรื่ครับคือผมสองคนคุยกันตลอดเขาเป็นเรียกว่าพี่น้องของอื่นนี่อะไรเกิดขึ้นอ่าเป็นอะไรเกิดขึ้นนะัตามมองพี่นาวพิเซนเตอร์ออสมัครสมเงี้ยครับสมัครสมเนี้ยครับให้น้องๆเพราะจริงๆเรารู้สึกว่าน้องๆอยากให้น้องๆแบบว่าเออแบบว่าเป็นพีเซนเตอร์ให้น้องๆมันจะลังใจตัวแรกด้วยในเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงประมาณนั้น ตอนนี้ครับก็สามารถซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์เลยนะครับช้อปปี้ลาบเซดาเองนะครับผมก็ชื่ออร้านว่าพีรามิดนะครับผมคลิบเข้าไปในทางช้อปปี้เองนะครับเดาเองได้เลยนะครับสามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมมีทั้งแบบกรองเองแล้วก็แบบเป็นหลอดหลอดด้วยมีหลายสูตรนะครับผมทั้ง3สูตรเองไฟท็อกซี่นะครับก็ขอไดปรติดตามทั้ง3สูตรเองนะครับผมในเรื่องของดีท็อกช่วยในเรื่องของย่อยอาหารเองท้องอืดท้องเฟ้อหรือว่าเรื่องของการบวมโซเดียมมงต่างนะครับผมก็มาติดตามทั้งพีรามิดแล้วก็ไฟท็อกซี่ด Welcome to Star Society.